กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของ Most News ครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าย้อนกลับไปในช่วงของเดือนสิงหาคม ใครก็ตามแต่ที่มีโอกาสได้ไปชมงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2557 ก็คงจะได้ชมความก้าวหน้าความทันสมัย และมีโอกาสจะย้อนกลับไปในยุคของโลกดึกดำบรรพ์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในงานครั้งที่ผ่านมานี้นั้น มีคุณผู้ชมหลายท่านทีเดียวที่พลาดโอกาสที่จะเดินทางไปเชียงใหม่ เพื่อจะไปชมนิทรรศการไปชมการแสดงที่น่าสนใจของงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับ แต่ว่าไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าตอนนี้ทางอพวช นั้นได้ยกทัพไฮไลท์ของงานนี้นะครับ โดยเฉพาะในส่วนของนิทรรศการ Ice Age The Exhibition นะครับ ก็มาจัดกันที่อพวช คลอง 5 รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามกันได้ในช่วงของ MOST ISSUE ครับ ก่อนที่จะไปชมสกู๊ปที่น่าสนใจ ผมขออนุญาตให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมกันสักนิดหนึ่งนะครับ ย้อนกลับไปที่งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2557 ที่จัดขึ้นในส่วนของภูมิภาคที่จังหวัดเชียงใหม่ถือเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็งานนี้นั้นมีความน่าสนใจมากมายเลยทีเดียว ไฮไลท์ของงานนั้นมีหลากหลาย แต่ว่าใครที่มีโอกาสได้ไปชมก็ต้องไม่พลาดนะครับ ในส่วนของไฮไลท์ที่มีทั้งนิทรรศการโลกและการเปลี่ยนแปลง อันนี้คือในส่วนที่1นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือในส่วนของ Ice Age The Exhibition และส่วนที่ 3 ก็คือ The Dynamic Earth 4D นะครับ ซึ่งเป็นโรงภาพยนตร์ 4 มิติ เรียกว่าในมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2557 มีการ Talk of the Town กันนะครับ พูดถึงเรื่องราวของความน่าสนใจของงานนี้ แน่นอนฮะ ก็จะมีหลายท่านทีเดียวที่พลาดโอกาสที่เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อไปชมงานนี้เลย ก็มีการถามไถ่กันมาว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่พวกเขาจะมีโอกาสได้ชมไฮไลท์ดีๆที่เกิดขึ้น และล่าสุดทางอพวชนะครับก็คือองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก็ได้มีการจัดเซอร์ไพรส์นะครับกำหนดจัดนิทรรศการ Ice Age The Exhibition นะครับจากประเทศอาร์เจนตินาครับเพื่อที่จะให้ผู้ที่พลาดหวังจากการไปชมที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้มีโอกาสสัมผัสได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ ก็งานนี้นั้นจะทำให้ผู้เข้าไปชมนั้นได้เห็นถึงอดีตในสมัย โลกยุคดึกดำบรรพ์นะครับ โดยเฉพาะเขาบอกว่าเป็นโลกในยุคน้ำแข็งนะครับ ซึ่งประมาณหมื่นกว่าปี โอ้ถือว่าเป็นงานนี้ย้อนอดีตให้พวกเราได้สัมผัสเลยนะครับ จากสิ่งที่เราจะได้เห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ แล้วก็ยังจะมีเรื่องของเทคนิคพิเศษต่างๆ มีการนำเสนอหุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆนะฮะ โดยเฉพาะอย่างกรณีของช้างแมมมอธเสือเขี้ยวดาบเป็นต้น ซึ่งงานนี้ถือว่าเป็นงานที่จัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมที่พลาดหวังจากการไปที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นได้ชมด้วยตัวท่านเองนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมเป็นอย่างไรบรรยากาศเป็นอย่างไรทีมงานของ MOST NEWS พร้อมแล้วที่จะพาคุณผู้ชมไปชมกันครับ
องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้จัดพิธีเปิดนิทรรศการ iEgg เปิดประสบการณ์แสนสนุกยุคน้ำแข็งครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้น้อยไปกว่าในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่จังหวัดเชียงใหม่เลยครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมากระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ได้นำบางส่วนของนิทรรศการ IA เปิดประสบการณ์แสนสนุกยุคน้ำแข็ง ไปจัดแสดงในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2557 ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยนำเสนอโครงกระดูกไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ความยาวถึง 36 เมตร น้ำหนัก 3,180 กิโลกรัม และหุ่นยนต์แมงมอสขนาดเท่าตัวจริง นับเป็นหนึ่งไฮไลท์ของงานที่ได้รับความสนใจจากเยาวชนและประชาชนทั่วไปที่มาเข้าชมงานอย่างล้นหลาม ด้วยกระแสตอบรับอย่างดีเยี่ยม และเสียงเรียกร้องจากคนไทยอีกจำนวนไม่น้อย ที่ไม่ได้มีโอกาสเข้าชมงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่จังหวัดเชียงใหม่ ทางอพช ซึ่งนำนิทรรศการ IA เปิดประสบการณ์แสนสนุกยุคน้ำแข็งมาจัดอย่างเต็มรูปแบบ ที่พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ อพวช คลอง 5 ปทุมธานี ซึ่งหวังว่าจะได้รับผลตอบรับจากเยาวชนและประชาชนทั่วไปเช่นกัน นายสาครชนะไพฑูรย์รองผู้อำนวยการ รักษาการผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติได้กล่าวว่า องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ มีภารกิจหลักในการสร้างความรู้ ความเข้าใจด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้แก่เยาวชนและประชาชนทั่วไป โดยการจัดแสดงนิทรรศการและกิจกรรม เพื่อพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ กระตุ้นและส่งเสริมสังคมไทย ให้สนใจและเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์ ที่มีต่อการพัฒนาประเทศ อีกทั้งปลูกฝังให้เยาวชนมีทัศนคติที่ดีต่อวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อพวช ได้มีการพัฒนาปรับปรุงรูปแบบการจัดนิทรรศการมาโดยตลอด โดยการนำเสนอเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผสมผสานกับเรื่องราวสถานการณ์ในปัจจุบัน เพื่อให้เกิดความรู้แก่ผู้เข้าชม
สำหรับนิทรรศการ IS The Exhibition นะครับ ตอนนี้เรานำมาแสดงที่พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ของห้างปทุมธานี นิทรรศการนี้เป็นนิทรรศการพิเศษที่เรานำมาจากประเทศอาร์เจนตินานำมาแสดงโดยนำมาแสดงเนี่ยมันเป็นนิทรรศการที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในยุคน้ำแข็ง แต่นั่นเป็นสิ่งที่เรานำมาจากอาร์เจนตินาแต่ไม่ใช่นิทรรศการ IS The Exhibition ที่แสดงที่นี่ เพราะที่นี่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติได้เติมองค์ความรู้ต่างๆ เข้าไปอีกมากมาย ตั้งแต่ นักวิทยาศาสตร์รู้ได้ไงว่าโลกเรามีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละยุคแต่ละสมัย นักวิทยาศาสตร์ศึกษาได้ยังไง นักวิทยาศาสตร์ที่นี่ ที่ทั้งโลกศึกษาโลกเนี่ยอาจจะศึกษาจากก้อนน้ำแข็งที่เจาะลงไปลึกกว่าพันกว่าเมตรใต้โลกเพื่อจะเอาน้ำแข็งมาดูว่า แต่ก่อนโลกมีอายุมีออกซิเจนเท่าไหร่มีคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่มีเท่าจากภูเขาไฟไหมอะไรต่างๆดูจากวงปีต้นไม้ทั้งต้นไม้จริงและต้นไม้ที่เป็นฟอสซิลดูจากเรื่องของปะการังที่ก่อตัวขึ้นมาในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเราก็สามารถวิเคราะห์แล้วว่าโลกเราเป็นยังไงนั่นคือองค์ความรู้แรกในนิทรรศการ Ice Age The Exhibition ที่ ประเทศไทยได้ทำมากกว่าที่อาร์เจนตินาทำไว้หลังจากนั้นเราก็ พอเรารู้ว่านักวิทยาศาสตร์รู้อายุโลกได้ไงรู้การเปลี่ยนแปลงโลกไงโลกมันก็มีกี่ยุคตั้งแต่เกิดโลกขึ้นมาก็มี4ยุคในแต่ละยุคเป็นอะไรบ้างก็ไปเรียนรู้ที่นี่ได้ พอจบยุคนี้ปุ๊บเราจะบอกว่ายุคไอเอจมันเกิดขึ้นเมื่อ 40,000 ปีนั่นคือมันสิ้นสุดยุคของไดโนเสาร์งั้น สัตว์ หรือนิทรรศการไอเอจที่เรานำมาแสดงที่นี่เนี่ยจะมีสัตว์อยู่2ชนิด ชนิดหนึ่งคือเป็นตัวมีเป็นหุ่นยนต์อีกชนิดหนึ่งเป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์จะเป็นโครงกระดูกทั้งหมดนี่ก็เป็นการสิ้นสุดยุค ของไดโนเสาร์แล้วมาเริ่มยุคของ Ice Age The Exhibition ก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เกิดในยุคนี้ ความต่างอยู่ตรงไหนครับความต่างคือว่าอันนี้คือสัตว์ที่เราจำลองจาก หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบใต้น้ำแข็งมั่งจากฟอสซิลมั่งแล้วมาประกอบเป็นตัวงั้นจะเห็นว่าช้างแมมมอธ จริงๆแล้วตัว5เมตรไม่ใช่3เมตรเหมือนช้างทั่วไปหูเล็กนะครับมีงาโค้งอันนี้เป็นหลักฐานที่เราพบจากบันทึก ธรรมชาติต่างๆที่เราเกิดขึ้นแล้วก็เอามาจัดเป็นองค์ประกอบเป็นสัตว์จริงๆขึ้นมา11ตัวแสดงที่นี่ แต่องค์ความรู้ที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ใส่เข้าไปยังมีมากกว่านั้นก็คือว่ายังมีเรื่องของประเทศไทยในยุคน้ำแข็งเป็นยังไง นะครับแล้วก็ ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดหมดยุคนี้ สิ่งที่เรานำมาทั้งหมดนี้เราหวังว่า คนที่มาชมเนี่ยไม่ว่าเด็กเยาวชนหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลกประวัติการเปลี่ยนแปลงของโลก ยุคน้ำแข็งเป็นยังไงสัตว์ในยุคน้ำแข็งเป็นยังไงบ้างรวมไปถึงการเกิดจิตสำนึก ที่จะ มองว่า เราจะช่วยกันรักษาโลกได้ไงเพื่อจะไม่กลับไปสู่ยุคของแมมมอธซึ่งมันสูญพันธุ์ไปแล้ว รวมถึงไปว่า ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงนี้มนุษย์เราจะปรับตัวยังไงให้อยู่กับโลกได้ ไม่สูญพันธุ์เหมือนแมมมอส
นิทรรศการชุดนี้ประกอบไปด้วย 5 โซนที่สำคัญได้แก่ โซนที่ 1 เปิดกล่องความทรงจำโลก อ่านอดีตผ่านปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีอนาคต นำเสนอข้อมูลที่ว่าเราสามารถรู้และเข้าใจอดีตของโลกและสิ่งมีชีวิตต่างๆได้อย่างไร โซนที่ 2 การเปลี่ยนแปลงธรณีสันฐาน การอพยพย้ายถิ่นฐานของสิ่งมีชีวิต นำเสนอภาพรวมของธรณีกาลโลกและข้อมูลโดยสังเขปของ 4 มหายุควิวัฒนาการโลก โซนที่ 3 วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต นำเสนอถึงโลกในยุคน้ำแข็ง ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์ และเผยโฉมหน้าของสัตว์ขนาดใหญ่ในยุคน้ำแข็ง ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีชีวิตในยุคนั้น ในรูปแบบของหุ่นยนต์สัตว์ที่เคลื่อนไหวได้ โซนที่ 4 แมงมอสนำเสนอเรื่องราวผ่านวิวัฒนาการของสัตว์ประเภทงวง แสดงให้เห็นวิวัฒนาการรวมทั้งสาเหตุของการสูญพันธุ์ของสัตว์ขนาดใหญ่ในยุคน้ำแข็ง ทั้งที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและปรากฏการณ์อื่นๆ โซนที่ 5 กิจกรรมเสริมสร้างจินตนาการเพื่อกระตุ้นจินตนาการของผู้เข้าชม นอกจากนั้นภายในนิทรรศการยังมีกิจกรรมที่แสนสนุกเพลิดเพลิน สร้างแรงบันดาลใจทางวิทยาศาสตร์ อาทิเช่น โรงภาพยนตร์3มิติ ที่เหล่าสัตว์ดึกดำบรรพ์ขนาดใหญ่ในยุคน้ำแข็งจะมาปรากฏบนจอภาพ3มิติ รวมทั้งยังมีห้องกิจกรรมการทดลองต่างๆ อีกมากมาย นิทรรศการชุดนี้ครับนอกจากจะให้ความรู้ความบันเทิงแล้วนะครับยังช่วยเปิดมุมมองครับสะท้อนถึงสถานการณ์ในปัจจุบันรวมถึงภัยพิบัติต่างๆครับเพื่อให้เราได้เกิดความเข้าใจและก็พร้อมที่จะปรับตัวอยู่กับมันครับนิทรรศการชุดนี้นะฮะจัดแสดงตั้งแต่วันที่ 12 ครับไปจนถึงวันที่ 11 ธันวาคมณ พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศคลอง 5 จังหวัดปทุมธานีครับ
ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะไปชมนิทรรศการนี้นะครับเขาก็มีไฮไลท์หลายๆอย่างให้คุณผู้ชมได้ไปสัมผัสด้วยตัวคุณผู้ชมเองนะครับก็ไม่ต้องไม่พลาดนะฮะคืองานนี้เนี่ยมีไม่ได้บ่อยๆนะครับดังนั้นถ้าหากว่าใครจะไปนะครับจดวันที่ได้เลยครับเขาเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 12 กันยายนจนถึงวันที่ 11 ธันวาคมนี้เท่านั้นถ้าใครพลาดนี่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ชมกันอีกแล้วนะฮะดังนั้นเมื่อไหร่ว่างพาลูกหลานไปดูกันเยอะๆนะครับที่พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับอพวช.คลอง 5 จังหวัดปทุมธานีนะฮะถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้เท่านั้นครับปิดท้ายรายการกับคำถามประจำสัปดาห์นะฮะจากภาพยนตร์เรื่อง The Purge คืนอำมหิตคืนล่าฆ่าไม่ผิดนะครับคำถามก็คือว่าใน 1 ปีเขาจะมีเวลาให้กับเมืองเมืองนี้นะฮะพอเขาปิดเมืองปุ๊บเนี่ยนะครับจะปล่อยให้กับผู้คนในเมืองนั้นสามารถไล่ล่าฆ่าฟันกันได้โดยไม่ผิดกฎหมายคำถามก็คือว่ามีเวลาให้กี่ชั่วโมงนะครับ MN1 ก็คือ 12 ชั่วโมง MN2 ก็คือ 24 ชั่วโมงคุณผู้ชมดูแล้วหรือว่ายังไม่ได้ดูนะครับแต่ว่ามั่นใจว่าจะตอบคำถามได้ถูกต้องเลือก MN1 หรือ MN2 นะครับแล้วส่ง SMS มาได้ที่ 4689110 ครั้งละ 3 บาทนะครับมาลุ้นกันว่าใครเป็นผู้โชคดีในแต่ละสัปดาห์ได้รับบัตรชมภาพยนตร์และบัตรโยนโบลิ่งนะครับต้องขอขอบคุณของรางวัลจากทาง Major Cineplex ด้วยครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเริ่มต้นเดือนใหม่ด้วยความสดใสนะครับแล้วก็อย่าลืมใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้ชีวิตและการทำงานนะครับวันนี้ผมวิชัยวรธานีวงศ์พร้อมด้วยทีมงาน Most News ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
คำถามประจำสัปดาห์ผ่าน SMS จากภาพยนตร์เรื่อง The Purge คืนอำมหิต คืนล่าฆ่าไม่ผิด ใน1ปี จะมีวันที่ปล่อยให้ทำความผิดได้กี่ชั่วโมง MN1 12 ชั่วโมง MN2 24 ชั่วโมง ส่งคำตอบผ่านทาง SMS เลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยพิมพ์ MN1 หรือ MN2 ส่งมาได้ที่ 4689110 ครั้งละ 3 บาท ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์จาก Major Cineplex 2 ที่นั่งและบัตรโยนโบว์ลิ่ง 2 ใบจำนวน 2 รางวัล